คุณเป็นสายไหนใน พิคเซลเพน สายที่หนึ่งสายเปิดไมค์ สายนี้จะเป็นสายที่ สายนี้จะเป็นสายที่เออทุกคนอาจจะเจอบ่อยนะทุกคน ใช่ อย่างเช่นคือ สายเนี้ยไม่ค่อยมีใครชอบ เพราะว่าจะกวนเวลาเขาเล่นเกมอะ อย่างเช่นแบบนี้หวัดดีเพื่อน วันนี้เรามาเล่นเกมแบบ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  แล้วคนในทีมก็จะเกลียด แล้วก็ อืมด่า ด่าเรา อย่างไร้เหตุผล แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะมันเป็นสาย สายเปิด สายเปิดใหม่ สายที่สอง สายที่สอง สายวาด สายนี้จะเป็นสายที่ เป็นสายที่ขยัน แล้วก็คนในเซิร์ฟชอบมาก เพราะไม่กวน คือไม่กวนเลย แต่สายนี้ มักจะเจอบ่อย เจอบ่อย อาจจะทุกเซิร์ฟ อาจจะซุกเซิร์ฟ สายที่สาม สายกาก สายนี้เนี่ย เป็นสาย เป็นสายที่มักจะเจอบ่อย สายกากเนี่ยเป็นสายที่วาดรูปไม่เป็นเลยสักอย่าง ส่วนว่าจะเป็นสายที่วาดอะไรไม่เป็นเลย ใช่ คนในวงส่วนมากสายนี้ ส่วนมากสายนี้นั้นจะไม่มีเงิน เพราะมันเป็นสายกาก ของที่มันได้เป็นของฟรีเหมือนฉันไงล่ะ อันดับสองสายกวน สายนี้เป็นสายที่คนต้องเกลียดมาก มักจะไม่ชอบเลย คือไม่ชอบเลย คือมันมักจะไม่ชอบ มันชอบไปกวนไปด่าเขา กวนไหม ซึ่งกูก็เป็นเหมือนกัน <laughs> สายที่สองสายเออสายที่ ห้า สายเลียนแบบ คือมักนี้อาจจะเป็นบ่อย เพราะสายเลียนแบบเนี่ยเป็นสายที่เออวาดไม่ค่อยเป็นเลย ชอบลอกเพื่อนตลอดเวลาเหมือนลอกข้อสอบ เหมือนลอกข้อสอบอะไรแบบนี้ สายหก สายร้อง สายนี้จะเป็นสายที่ชอบร้องเพลงกวนสมาธิเพื่อนตลอดเวลา คือก็ร้องเพลงแบบแบบแบบ Daddy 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 มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอใช่ไหม หัวใจอะไรปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอใครมาป่วน เอาล่ะ อันดับก็จบไปเพียงเท่านี้ อันนี้สนับสนุนเลยนะ โหลดมาเล่นกันเลยทุกคนแบบเกมนี้นี่อย่างได้ มันสูงมากเลยนะทุกคน แต่ฉันอาจจะชอบกวนตีนเพื่อน <laughs> คุยกับเพื่อนเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้เลย อยู่ดูนะเพื่อนจะร้องเพลง มันก็จะมีเพลงประกอบให้ มันว่า Siren Head อะ ไม่ว่า Siren Head เหรอ เล่าอะไรอ่ะ